สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องบรรยากาศยามเย็นๆของ อำเภอไชยวานครับพี่น้องเนาะครับผมครับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์กับเป็นคนไชยวานเนี่ยแหละครับผมครับ จังหวัดอุดรครับมื้อนี้มา ธุระครับพี่น้องเนาะมาหาแนวกินแรงครับผม ครับพอดี กับตัวเลข สายบนครับที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็ถือว่าก็เห็นผลงานของเพิ่นอยู่ครับผมครับอาจารย์พานทอง ครับเด่นบนเดินดีไม่พลาดครับผมครับ ว่าหันเด่นของเพิ่นก็คือเก้าศูนย์หนึ่งครับผม ครับเก้าศูนย์หนึ่งเป็นคูทางครับพี่น้องเนาะว่าหัน เลขออกศูนย์สี่หนึ่งครับ เลขบนชุดนี้หรือว่า สามตัวนี้ถือว่าเดินดีได้ครับผมใน ปีนี้ครับพี่น้องเนาะไล่เลี่ยงมากก็ถือว่าเข้ามาต่อเนื่องครับ หลังจากที่ลงคลิปไปครับผมก่อนหน้านี้ครับผมกับเลขอาจารย์พันท่องครับ เพิ่นจิ มีแนวทางตัวเลข ที่ว่าให้ตัวเด่นมาก่อนครับพี่น้องเนาะให้ตัวเด่นก่อนครับ พอดีอาจารย์เพิ่นกันเลยว่า สิ ประกบคู่ให้ครับผมเพราะว่าที่เพิ่นเด่นให้ว่างหันก็คือเด่นบนสี่ห้าหกครับผมเน้นไปที่ห้า ครับเพิ่นวางตัวเลขไว้คือว่าเด่นหาบนครับ แล้วก็เลขล่างเด่นไว้ที่สี่ครับผมมีสี่สองแล้วก็สองสี่ ครับอันนี้คือเป็นคลิปแรกเลยครับผมครับมื้อนี้เพิ่นจะมาประกบคู่ให้ครับพี่น้องเนาะ ครับประกบคู่ให้ครับผม ครับว่าถ้าหามา สิเป็นหาหยังสิครับพี่น้องครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์พานทองกันเลยครับ
ครับ
อาจารย์ครับ ก็มาเชียร์สวัสดีครับผมครับ
ครับผม
กินข้าวแลง ไปนอกครับอาจารย์
เอ่อรับรอง
ครับ ได้หยังกินครับผม
ต้มไข่ใส่ ต้มต้มไข่ใส่ พริกปลาหรืออะไรเงี้ย
อืม ต้มไข่
ครับ
โอ้ ต้มไข่ที่แซ่บบ่ครับผม
ต้มไข่ผสมกับน้ำพริกนะ
อืม
ผสมกับน้ำพริกปลาไง
ครับ โอ้กินง่ายๆตัวนี้
นี่อร่อย ใช่
<laughs> กิน <laughs> กินกับเขา ราดเขาบ่คือจังไดนี่
ราดเก่าเลยราดเก่าเลย
โอ้ เมนูนี่ ถือว่ากินง่ายๆครับผม
กินง่ายๆเลย
ครับ ครับผม เอา มื้อนี้สิมาประกบ
ครับ
ตัวเลขให้ครับผม
ครับครับ
นี่แหละครับ เอา ว่าจังไดครับผมเลขบนนี่สี่ห้าหกนี่ครับ
อ่า เอาเลยมันวะ
เอาเลยครับผม
สี่ห้าหกเนี่ย แล้ว อาจารย์จะจับให้
ครับ
เอ่อของ
สี่
ของอาจารย์เก้าเก้า เก้าสี่เจ็ดนะ
งวดนี้จะเป็นเก้าสี่เจ็ดป่ะครับ
ครับครับเก้าสี่เจ็ด
เอาที่ว่าเด่นหาแล้วบ่เด่นหรอบ่
เด่นเด่นเด่นคือกัน
อ๋อเด่นคือกัน
ครับ
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เก้าสี่เจ็ด
ครับ
สี่สี่สี่มันเป็นหลักสิบเอ้ยสี่เป็นหลักสิบนะ
ครับผม สี่หลักสิบ
เจ็ดเป็นหลักหน่วย
เจ็ดหลักหน่วยครับผม
เก้าเก้าสี่เจ็ดครับ
เก้าสี่เจ็ด เม็ดเดียวบ่
ก็มาเสียทำได้ ก็มาเสียทำได้อะไร
ทำได้เก้า สี่หนึ่งสี่หนึ่งเก้า
นั่นแหละ เก้าสี่เออไม่ใช่หรอก
ครับ
เก้าตัวท้าย
อ่าสี่หนึ่งเก้า
เออ สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าอันเดียวกันแหละครับผมตัวเด่นนี่แหละ
เออ
เฮ็ดได้สิ
แต่ของอาจารย์น่ะ มัน มันเป็น เก้า สี่เจ็ด
ครับ เก้าสี่เจ็ด
ครับ
สี่หลักสิบ
ครับ
อันนี้เก้ามาเชียร์นี่เป็นตัวเด่นซื้อดินี่ บ่เป็นตัวประกบ
ใช่ใช่
ครับผม โอ้บอกไทยสัตว์
พอตัวเด่นซื่อๆแหละตรงตรงเป๊ะเลย
ครับผม สี่หนึ่งเก้า
ของจานของจานได้สี่ห้าสี่ห้าหกใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละของเก่ามาเชื่อก็ได้
สี่
เก้าสี่เจ็ดไง
เก้ามาเชียร์ได้สี่หนึ่งเก้า
เออนั่นแหละแต่ มันเข้าอยู่แล้วหวยตัวเนี้ย
ครับผมมันต้องติดอยู่แล้วมั้งครับ
ครับติดทั้งสองตัวเลย
ติดทั้งสองตัวเลยโอ้มาทั้งสี่ทั้งเก้าข้อหมายนี่
ใช่ใช่
อ๋อมาเป็น
มาถึงที่ถึงเก้า
มาทั้งสี่ทั้งเก้ามาเป็นคู่ทางเอาเจ็ดไว้หลักหน่วยครับผม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับ นี่แหละครับผม
แล้วแล้วล่างนะตอนเนี้ย
อาจารย์ ครับ ล่าง
ล่างวิ่งศูนย์วิ่งศูนย์หลักสิบ
วิ่งศูนย์หลักสิบ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า คลิปแรก
แค่นี้แหละ
คลิปแรกให้สี่สอง มาเปลี่ยนอีกแล้ว
ใช่มัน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  หลักสี่เนี่ยมันมันมันสิเป็น หลักสิบไหม
โอ้มันสิมาบนแล้ว
ใช่
ครับครับ โอ้ ลองเบิ่งครับผม เก้าสี่เจ็ด
งวดนี้กันงวดงวดนี้ว่าจะ ถ้า ถ้าโดนมานะ
ครับ
ว่าจะไปหาเก้ามาเสียอยู่พาลูกไป
โอ้ พาลูกไปให้ลูกพามา
เออลูกพาลูกพาไปหาเก้ามาเสีย
<laughs> ครับผม
แล้วจะไปหาหลวงปู่ศิลาพร้อม
โอ้โอ้ย โอ้ทางกาฬสินธุ์กับ พอดีล่ะมาบ้านมาบ้านนั่นบ่ครับแล้วก็จะมาอุดรอีก
ใช่ ใช่ใช่
โอ้เดินทาง สองต่อเป็นตัวนี้ จากชลบุรี
เออ จะไปหาเก้ามาเสียก่อนเราถึงจะ มาหาหลวงปู่ศิลา
ครับผม เอาอัน
คิดว่านะ ถ้าหวยตัวนี้ชัวร์นะ
น้ำเชี่ย
แน่นอนหรอก
น้ำเชี่ยอยากเอาหยังฝากเอาของฝากวะ
เอากุ้ง
นะ
น้ำเชี่ยอยากกินหยังอยู่ทะเล
กุ้ง
อยากกินกุ้งเหรอ
น้ำเสียอยากกินหยัง
อยากกินกุ้งอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับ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 ผม
ค่ะ
อยากกินกุ้ง
กุ้งหยังกุ้งหยังกุ้งทะเลหรือกุ้งหยัง
กุ้งทะเลให้กุ้งฝอย
เอา กุ้งทะเล
ต้องรอชัดเจน
กุ้งฝอยเอาไปหยัง
กุ้งทะเลอาจารย์
กุ้ง เออกุ้งทะเลเออเดี๋ยวสิซื้อไปให้สักเอ่อ โลสองโล
โอ้
ขอบคุณเด้อครับผม
มื้อ มื้อนี้มื้อนี้คือเป็นเสียงแปลกๆบุ
อืม สรุปสรุปสรุปให้นะครับผมบัดนี้สรุปตัวเลข
ครับครับ สรุปตัวเลข
บน
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด ติดติดครับผม ล่าง
ข้างล่างศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าครับพี่น้องเนาะ ศูนย์ห้ากำลัง
ครับ ตีตีคือกันล่ะ
มาเลี้ยง ครับผม เอา เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์สิรบกวนอาจารย์พานทองสำนีเด้อครับผม
ครับผมครับผม
ครับขอบพระคุณอาจารย์อยู่ดีไม่แห้งครับผม
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับเลขเพิ่นก็จะมีเปลี่ยนจักหน่อยได้ครับผมแต่ว่าก็อยู่ในหลักเลขเด่นของเพิ่นสี่ห้าหกอยู่ครับพี่น้อง บนเพิ่นให้เก้าสี่เจ็ดเม็ดเดียวสี่เป็นหลักสิบครับผมครับก็คือเพิ่นเปลี่ยนจากห้าเป็นสี่ครับพี่น้องเนาะ มันนี้เลขล่าง วิ่งศูนย์หลักสิบ ศูนย์ห้าเม็ดเดียวครับผมครับถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับผมในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกสิบเจ็ดสวัสดีครับ